วัดดอนกลาง สวนสังฆบารมี บ้านหนองแหน หมู่ที่2 ตำบลแวงดง อำเภอยางสีสุราช จังหวัดมหาสารคาม นี่เป็นวัดป่านะครับ พระพรหมนะครับ นี่ก็เป็นฤาษี ส่วนนี่ก็เป็น พระศรีวลีครับ พระศรีวลีนะครับ นี่ครับพระศรีวลี อันนี้เป็นพระพิฆเนศนะครับ นี่ครับพิฆเนศนะครับ ส่วนนี้ก็เป็นแม่นางธรณีครับนี่ มีรูป ปั้นมากมายเลยครับนี่ มีหมดเลยครับเยอะแยะเลยครับนี่ที่นี่ครับผม อันนี้น่าจะเป็น พระโพธิสัตว์นะครับนี่พระโพธิสัตว์ นี่ครับ นี่ก็พระโพธิสัตว์นะครับ ติสะอันนี้ติสะนะครับ นี่ครับ อันนี้ก็พระโพธิสัตว์ สุรสีครับนี่ ครับ อันนี้ก็พระโพธิสัตว์ เทวเทพครับ อันนี้เทวเทพนะครับ อันนี้ก็พระโพธิสัตว์ รังสีมุนีครับนี่ รังสีมุนีนะครับ รัศมีสีเขียวนะครับ อันนี้ก็พระโพธิสัตว์ นารทะ รัศมีสีแดงครับนี่ อันนี้พระโพธิสัตว์ ธรรมสามี รัศมีสีแสดครับนี่ อันนี้ก็พระโพธิสัตว์ ธรรมราชารัศมีสีเหลืองนะครับนี่ เยอะแยะมากมายเลยครับ อันนี้ก็พระโพธิสัตว์ รามะรัศมีสีขาวครับ นี่ครับ นี่รัศมีสีขาวนะครับ อันนี้ก็พระโพธิสัตว์ อริยเมตไตรครับนี่ <laughs> อันนี้อริยเมตไตรนะครับ รัศมีสีชมพูครับนี่ พระโพธิสัตว์ ส่วนอันนี้รูปพระพุทธเจ้านะครับนี่ ครับ ก็สีทองก็ร่อนหมดแล้วครับ ดูครับนี่รูปพระพุทธเจ้าทั้งนั้นเลยครับเยอะแยะมากมายเลยครับ ดูที่ครับ ที่นี่ครับเป็นวัดป่านะครับ ดูครับ สวยงามมากเลยครับ ช่วงนี้เป็นช่วงเที่ยงกว่าๆนะครับแดดเลยจ้าครับ รูปภาพอาจจะไม่สวยเท่าไหร่ครับ ผมได้มาเยี่ยมชมนะครับ วัดของหลวงพ่อพริตนะครับ นี่ครับ นี่ครับ สวยงามมากเลยครับ มีพระพุทธรูปมากมายครับ ท่านสั่งทำพิเศษนะครับ จากกรุงเทพมหานคร แล้วก็มาทำฐานวางเอานะครับ นี่ครับ ครับ ส่วนนี้ก็กำลังสร้างนะครับ นี่กำลังสร้างครับ นี่กำลังสร้างสวยงามครับ พระพุทธเจ้าของเรานะครับ มีพญางูนะพญางูเขียวใหญ่ <laughs> นี่ครับแผ่แม่เบี้ย ป้องกัน แดดกันฝนให้ครับผมนี่ครับ สวยงามครับผม นี่ครับ นี่คือด้านข้างนะครับ นี่ครับ สวยมากเลยครับ นี่ครับ ด้านล่างน่าจะเป็นทำเป็นน้ำนะครับ แต่ว่ายังทำยังไม่เสร็จนะครับ นี่ครับ น่าจะเป็นทำเป็นน้ำพุนะครับ ส่วนด้านหลังนี่ก็จะเป็นหนองน้ำอย่างใหญ่เลยครับ นี่ นี่ครับ น้ำใสมากเลยครับ ดูสิครับ หนองน้ำอย่างใหญ่เลยครับ นี่ นี่ครับ ก็มีประปาแล้วก็ใช้โซลาร์เซลล์นะครับ สูบน้ำครับนี่ ประปานะครับ ใช้โซลาร์เซลล์นะครับ สูบน้ำใช้ในวัดนะครับ ดูครับหนองน้ำใหญ่มากเลยครับ แล้วก็น้ำใสใส นี่ครับ น้ำใสมากเลยครับ สะอาดมากครับนี่ นี่คือน้ำหนองน้ำหลังวัดนะครับ นี่ ใช้ในงานปริวาสกรรมได้สบายเลยครับนี่ ส่วนนี่ก็คือพระพุทธรูปใหญ่นะครับ นี่ นี่ด้านหลังนะครับ ด้านหลังด้านข้างนะครับ นี่ นี่ครับ พระพุทธรูปใหญ่มากเลยครับ นี่ นี่ครับ นู่นด้านบนนู่นครับ ใหญ่มากเลยครับ นี่ นี่คือด้านหลังนะครับ นี่ด้านหลังนะครับ แล้วก็นี่ด้านข้างครับนี่ นี่คือด้านหน้านะครับ นี่ครับ ใหญ่มากเลยครับ พระพุทธอุดมมงคลครับนี่ ชื่อท่านนะครับ พระพุทธอุดมมงคล นี่ครับ นั่ง ในอิริยาบถสมาธิครับ ด้านบนครับผม นี่ครับ ตรงนี้ก็จะเป็นลานธรรมนะครับ ตรงนี้จะเป็นที่อาจารย์กำนั่งนะ ตรงนี้นะ เวลาจัดงานปริวาสกรรมช่วงเดือนมกราคมครับผมนี่ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นลูกกำนั่งครับนี่ แล้วก็เป็นอุบาสกอุบาสิกาครับนี่ นี่ครับ ช่วงเดือนมกราคมก็จะอากาศเย็นหน่อย อากาศหนาวหน่อย แล้วก็มีใบไม้เยอะแยะครับนี่ มองไม่เห็นดินนะครับ เพราะว่าใบไม้มันเยอะช่วงมกราคมครับ ที่นี่ก็จัดงานปริวาสกรรมนะครับที่นี่ครับ ที่ผมถ่ายวิดีโอนี้ก็ช่วงเที่ยงนะครับ เที่ยงกว่าๆจะไปบ่ายหนึ่งแดดมันก็เลยจ้าครับ นี่ครับแต่ก็เป็นร่มเงาดีนะครับ มีร่มไม้ชายคาดีครับ นี่ครับ ศาลาสวยมากครับนี่ ศาลาใหญ่มาก เป็นเสาไม้นะครับ สวยงามครับ นี่ครับ มีพระพุทธรูปสวยงามครับ หลายองค์นะครับ ตั้งอยู่ ไว้ให้พวกเรากราบไหว้นะครับ นี่ครับ เป็นศาลาที่สวยมากเลยครับ เสาไม้เป็นต้นนะครับ มีไม้แดงครับ ไม้หลายอย่างนะครับ ไม้จิก ไม้แดง มีเสาเป็นต้นทั้งนั้นเลยครับ เสาต้นไม้เป็นต้นนะครับ สวยใหญ่โตมากเลยครับนี่ เป็นศาลาปฏิบัติธรรมครับผม นี่ก็เป็นศาลาอีกหลังหนึ่งนะครับนี่ สวยงามครับ มีพระพุทธรูปตั้งอยู่ครับ เป็นบุญตาของผมนะครับ พระอาจารย์สมบัติ ฐานิโย ได้มาพบมาเจอมาเห็นครับ เป็นสถานปฏิบัติธรรมนะครับ นี่คืออีกวัดหนึ่งนะครับนี่ คือวัดในหมู่บ้านนะครับนี่ คนละวัดกับเมื่อกี้นะครับ นี่ครับ
ท้ายโบสถ์ไปมั้งสร้างโบสถ์ก็เลยมีสถาน
นี่คือศาลานะครับ ศาลาวัดดอนกลางนะครับ บ้านหนองแหนเนาะ นี่คือวัดใหญ่นะครับ ครับ เมื่อกี้วัดป่าครับ ที่นี่วัดใหญ่นะครับ มีสองวัดนะครับ บ้านหนองแหน นี่ครับ นี่คือศาลาวัดใหญ่นะครับ นู่นอาจารย์บุญชวน <laughs> กำลังไลฟ์สดอยู่ครับ นี่ครับ สวยมากเลยครับ เสาไม้ใหญ่มากเลยครับ เสาไม้ยังกับวัดป่าวังน้ำเย็นครับ นี่ครับ เป็นต้นเลยครับ ใหญ่มาก นี่ครับ นู่นหลวงพ่อผลิต ตัวเล็กๆครับ นี่อุโบสถยังไม่เสร็จนะครับ อุโบสถก็ยังไม่ได้มุงยังไม่ได้ทำหลังคานะครับ นี่จะทำอุโบสถนะครับ เป็นไม้เหมือนกันครับ เสาไม้เหมือนกันครับ นี่ครับทำโครงอุโบสถไว้แล้วครับ เป็นไม้เหมือนกันครับ ค่อยมาขัดทาสีเอาทีหลังนะครับ นี่ครับ และวัดนี้ก็มีพระพุทธรูปเหมือนเดิมครับ เรียงเป็นแถวเหมือนเดิมครับ กับหลวงพ่อผลิตท่านชอบมากเลยครับ การสร้างพระพุทธรูปแบบนี้ครับ ฐานครับ เหมือนวัดป่าเลยครับนี่ครับ เหมือนวัดป่าที่ผมถ่ายมาเมื่อกี้เลยครับนี่ครับ สวยมากเลยครับ แล้วก็มีต้นโพเยอะแยะมากมายเลยครับ นี่ต้นโพร่มเย็นครับนี่ นี่ครับ นี่ครับ นี่ก็ต้นโพครับ ต้นโพสวยมากเลยครับ นี่คือวัดบ้านนะครับ ส่วนเมื่อกี้วัดป่าครับ นี่ครับ ท่านมีสองวัดนะครับ เป็นเจ้าอาวาสทั้งสองวัดเลยครับ นี่ครับ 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 สวยมากเลยครับนี่ นี่ถ้าเปิดไฟตอนกลางคืนนี่สวยครับ นี่ครับ นี่ครับ สวยมากเลยครับ ครับ นี่หลวงพ่อผลิตกับพระอาจารย์บุญชวนนะครับนี่อุโบสถนะครับ นี่ครับ นี่ถ้าทำเสร็จนี่สวยมากเลยครับเสาไม้เป็นต้นนะครับ แต่ท่านปล่อยให้ไอ้หม้อไอ้เขาเรียกว่าปวกกินนะครับแล้วค่อยมาขัดเอาทีหลังครับ ให้ปวกมันกินก่อนท่านว่าอย่างนั้นครับนี่ครับ ให้ปวกกินก่อนแล้วค่อยมาขัดเอาทีหลังครับ
เหลือจากผมของเรา
<laughs> เหลือจากปวกก็เป็นของเราครับนี่ <laughs> ก็แปลกดีเหมือนกันนะครับนี่ครับ
เหลือจากผมนั่นแหละคือเป็นของเราโดยแท้
เหลือจากปวกค่อยเป็นของเรานี่ไม้เป็นต้นเลยครับนี่สวยครับแต่ยังไม่ได้ ขัดและไม่ได้ทาสีและไม่ได้ทำหลังคานะครับ
แล้วก็ถึงจะขัดทาสีได้
นี่ครับค่อยขัดทาสีครับแล้วทำหลังคาก่อนเนาะ
ทำ
ทำหลังคาก่อนแล้วค่อยขัดทาสีนี่พระพุทธรูปสวยมากเลยครับ นี่คือวัดบ้านนะครับนี่ครับ
เนี่ยบรรจุพระมาตั้งเราร้อนขึ้น
นี่ครับ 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 นี่ครับโอ้สวยมากเลยครับ
เหลือจากของเราโดยแท้
นี่ เหลือจากปวกค่อยเป็นของเรา ตอนนี้ปวกกินไปก่อนโอ้หอระฆังนู่นครับนู่นสวยมากเลยครับ โอ้โหหอระฆัง นี่ครับ <laughs> ไม่เคยเจอหอระฆังจะสวยขนาดนี้ครับแล้วก็ไอ้ระฆังมันใหญ่มากเลยครับนี่ โอ้เสียงดังน่าจะดังดีนะครับนี่
แต่หอระฆัง ล้านอยู่ด้วย
<laughs> สวยเนาะอาจารย์เนาะ <laughs> หอระฆังอะไรแปลกดีไม่เคยเจออย่างนี้เนาะ <laughs> ดูดิ นี่ครับ หอระฆังสวยมากเลยครับนี่ครับ นี่ โอ้อะไรจะสวยขนาดนี้ดูสิ
หมวกพระเจ้าตากสิน
คล้ายคล้ายคล้ายหมวกพระเจ้าตากสิน <laughs> ระฆังสวยใหญ่มากเลยครับดูสิ หลวงพ่อลองตีดูเสียงเป็นยังไง <laughs> โอ้โอ้เสียงอย่างนี้เอง โอ้ เสียงมันนุ่มมันทุ้มอย่างนี้โอ้อย่างนี้เอง โอ้คล้ายๆหมวกพระเจ้าตากสินนะครับนี่ นี่ครับ ดังดีไปดังดีไปสวยครับนี่เดี๋ยวขึ้นไปดูด้านบนนะครับ นี่ครับ
โอ้ยใจ
นี่ครับ
ผม รู้มันมีประโยชน์แล้วก็พัก
โอ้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  โอ้นี่ครับโอ้ ระฆังสวยมากเลยครับ แล้วก็มีใบเล็กๆด้วยนะครับ นี่
อันนี้ลูกละครั้งอันนี้แม่ละครั้ง
นี่ครับมีลูก อันนี้แม่ระฆัง <laughs> อันนี้ลูกระฆัง นี่อันนี้ลูกระฆัง
มีทั้งลูกมีทั้งแม่
นี่ลูกระฆัง
มีทั้งย่า
นี่มีไม้ตีโอ้มีหน้ามันถึงดังนุ่มๆเพราะว่าเขาเอายางมาใส่ครับนี่
ถ้าไม่ใส่ยางไม่ใช่
<laughs> เอายางมาใส่ถ้าไม่ได้ใส่ยางจะดังดังแรงๆเหมือนหนังจีนน่ะ
มันจะดัง แง่ง
โอ้นี่ครับโอ้ใหญ่มากเลยครับไม่เคยเจอนะครับใหญ่ขนาดนี้ครับระฆัง นี่ครับโอ้สวยมากครับ
นี่ทางห้องน้ำอะไรนี่บ้านนกพิราบ เขาไม่ได้แล้ว ไล่อักคือไล่ใหม่
ลายต้นไม้ ลายต้นไม้ แม่นางธรณีปล่อยมวยผมออกมาเป็นน้ำ นี่
นี่เขาทาไว้ใหม่แล้วก็
ลายต้นไม้ แต่ว่าเปลือกไม้มันรุดออกอาจารย์ เปลือกไม้มันรุดออกเลย
ปูนได้นี่เอาปูนเฮ็ด
อันนั้นก็นั่นแหละเปลือกทำเหมือนเปลือกไม้รุดออก อันนี้หมอชีวกฤาษี นี่ครับนี่ใต้ต้นไทรนะครับนี่ ใต้ต้นไทรนะครับนี่ครับ
ตั้งได้ละเฮ็ด ที่
อันนี้พระพุทธเจ้า กับปัญจวัคคีย์ทั้งห้านะครับนี่ครับ ใต้ต้นโพเนาะใต้ต้นโพใหญ่นี่ครับ นี่ครับพระพุทธเจ้าของเรา
ไม่ได้ตั้งอันนี้
นี่ครับ พระพุทธเจ้ากับปัญจวัคคีย์ทั้งห้าที่เมืองพาราณสีเนาะ อ๋อป่ามุทึอะไรนะ อิสิมฤต <laughs> โอ้พูดยาก <laughs> มฤกตาโอ้ นี่ครับนี่โอ้ยนี่ สวยมากเลยครับนี่ นี่ครับ ไปแล้ว
มันเหรอมันดังกกกวะ
วัดดอนกลางนี่ครับ นี่ครับไปแล้วครับนี่ครับ วัดดอนกลาง บ้านหนองแหนตำบลแวงดงอำเภอยางสีสุราชจังหวัดมหาสารคาม พระอาจารย์สมบัติกับพระอาจารย์บุญทวนกลับแล้วนะครับ
โอ้
บ้านดงแคนบ้านดงใหม่
เดี๋ยวดีเลย
นี่โรงเรียนนะครับ
โอ้สองถึง10
โรงเรียนบ้านดงแคน บ้านดงใหม่ครับเป็นสองหมู่บ้านนะครับ ใช้วัดกับใช้โรงเรียนร่วมกันครับแล้วก็มีอนามัยด้วยครับ
พรรษาไม่มี 30 พรรษา
สถานีอนามัยด้วยครับ นี่ครับ นี่ครับ ดูโอ้ต้นประดู่งามมากเลยครับนี่ครับนี่โรงเรียนนะครับดูสิครับโอ้วัดอายเลยครับนี่ นี่อนามัยก็มีครับนี่คืออนามัยนะครับ โรงเรียนอนามัยวัดครับอยู่ใกล้ๆกันครับ นี่คืออนามัยนะครับนี่
ดอนแคน
บ้านดงแคน บ้านดงใหม่
ไม่เป็น
ขอโมทนาบุญ กับทุกรูปทุกท่าน ศรัทธาอุบาสกอุบาสิกาน้องสามเณร ทุกๆคนทุกๆท่าน ที่ได้มาร่วมกันประพฤติปฏิบัติธรรม สร้างคุณงามความดี สั่งสมบุญและกุศลไปเรื่อยๆทีละนิดทีละนิด ด้วยความตั้งอกตั้งใจ บุญญาบารมีนั้นไม่มีขาย ถ้าอยากได้เราต้องทำเอาเอง สุโขบุญยัสสะอุจโย การสั่งสมบุญย่อมนำสุขมาให้
สัมมาสัมพุทธัสสะ
เราอยากได้เราก็ต้องทำเอาเอง
ถ้าสินถัง
อยากได้ความดีเราต้องสร้างเอาเอง สุทธิอสุทธิปัจจตัง
คำสั่งสอนพระเจ้า
บุญและบาปเป็นเรื่องจำเพาะตน
ปฏิบัติ
เราทำดีเราก็ได้ดี
ขอกราบ
เราทำดีคนอื่นได้ดีกับเราด้วยไหม ไม่ได้ครับ
พระเถระ
เราทำดีเราก็ได้ความดีกับตัวของเราเอง คนอื่นทำความดีเขาก็ได้กับตัวของเขา เพราะฉะนั้น
เจ้า
ให้เราตั้งอกตั้งใจ มีความอดทน มีความเพียรเป็นเครื่องเผากิเลส สั่งสมบุญและกุศลไปเรื่อยๆทีละนิดทีละนิด ครับผม ท้ายที่สุดนี้ ขอให้ พ่อแม่ครูบาอาจารย์ศรัทธาญาติโยมอุบาสกอุบาสิกาทุกๆคนทุกๆท่าน จงมีสุขภาพที่ดี พลานามัยที่สมบูรณ์ มีความสุขความเจริญ เจริญไปด้วยคุณพระพรใจทั้งสี่ประการ คืออายุวรรณะสุขะพละ ปฏิภาณธนสารสมบัติ เจริญในธรรมยิ่งยิ่งขึ้นไปจงทุกคนทุกท่าน เทอญสาธุ